ลำโพง
ลำโพงอยู่นี่
แท็บเล็ตอยู่นี่พี่
เอามาให้แล้ว บลูทูธเอานู่นเลยก็ได้ จำได้เนื้อเพลงโอ้ยเพลงฮิต ใครจะร้องไม่ได้
หล่อ
จริง
เดี๋ยวรอดู ถ้าไม่ถูกถ้าผิดแม้แต่คำเดียวตีปากเลย
โอ้ยอย่าให้แตกนะเดี๋ยวกินข้าวไม่อร่อย
30 รอบหมดรอบ
พี่อันถอยนะลูกกล้องยิงมาอย่างนี้นะลูก
อ้วนมานี่อ้วน
อยู่ร่มนู่น ข้างหลังเห็นหมดเลยนะเห็นลูกเห็นไม่เอา
เห็นหมดลูกเห็นหมด
ชิดชิดชิดเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวลูกไม่เกี่ยวเดี๋ยวลุงจะเรียกเอง
น่าลืมก็ว้า
ไรยิ้มแห้งไรตีนกา
โอ้ตีนกล้ากิน
ครับ
สวัสดีครับ
บลูทูธใครวะเนี่ย
พระเอกเอ้ยไม่ใช่พระเอก
บ่เป็นพระเอก
แต่งตัวดีอย่างกับพระเอกเนี่ย
มือนี้เป็นผู้กำกับ
โอ้ เนี่ยนักร้องตู้เจบีครับผม เพลงเพราะมากครับเพลงนี้
ฝากเด้อ
เดี๋ยวฝากติดตามครับ ช่องจ่าบอยเจบีครับผม
ครับผมฝากกดติดตามครับ เดี๋ยวเรามาจริงๆกันทำท่าจริงๆกัน
มาดูนางเอกครับ
ดูจี
กับพระเอกครับ
ภาษาบ้านผมเรียกจริง
นี่ครับพระเอกกับนางเอก
เขาบอกจุ๋มจีจูจีจุ๋มจีอยู่นั่น
ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมอาลัง JB Channel ครับ
นางเอกครับนางเอกจูบลาครับผม
พูดดังๆกันหน่อยน้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรครับ
น้องโปโปค่ะ
น้องโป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 
น้องโปโปนี่ผมออปโป้ครับ
โป
ไปยิงแล้วไปแย่งซีนเขาตลอดเลยใจก่อนเนี่ย
เดี๋ยวมึงก็ปากโป
เชื่อมต่อของใครวะเนี่ย
ของผมหรือเปล่า
ใครก็ได้ปิดบลูทูธเลย
หน่อยใคร
ทุกคนปิดบลูทูธเลยไม่มีอะไรติดปัญหา ปิดบลูทูธทุกคนเลย
พี่ปิดไลฟ์สดให้หน่อยเดี๋ยวเราปิดเองก็ได้
ตอนนี้ถามไหมพี่
เอาถังน้ำออกให้หน่อยครับ
ถังน้ำ
ถังน้ำกระติกน้ำเอาแอบไปกว่านี้อ่ะ
พี่อันถอยด้วยนะลูก
นู่นน่ะไปนั่งในเสือไปลูกไปไปนั่งในเสือให้ป้าปูเสือให้ไป
เฮ้ยครับเอียงรถให้มานิดนึงได้ไหม
นักร้องยาจกวันนี้เข็มขัด
โอเคพร้อม กล้อง speed โอเค ไอ้อ้วนมานี่เร็ว action อ้วนมา
ตั้งแต่วันที่เจ้าจากลา ผู้บ่ว่า
ของผมดีกว่า โอ้ยเอาใหม่
นักร้องคนนี้ไม่อยู่แล้วนี่
โอเคเอาไปกล้อง action ไป เรากับตัวเอง
ตั้งแต่วันที่เจ้าจากลา หูบ่ว่าเจ็บหัวใจ คนเคยหักมาเฮ็ดกันได้ ที่ใส่ใจกันคักแน่ บอกกับอายว่าสิบ่มีภัยแต่สุดท้ายเจ้าก็ลืมสัญญา ทิมไม้ไว้นอนจมน้ำตาเจ้าลืม สัญญาสองเฮา ละแม่นว่าเด้อนางก่อนเจ้าสิไปอายขอได้บ่ให้อายหอมแก้มเจ้าได้บ่น้องที่ว่าอายขอก่อนเฮาเลิกกัน ให้อายกอดแน่เด้อลา จูบลาได้บ่ก่อนไป ขอเบาน้ำเจ้าเป็นเทือสุดท้ายโชคดี ให้อยู่ดีเมียเด้อลา มัน
เดินผ่านกล้อง
โอ้ยมันไปปิดเฉยเลยอันอุ้มน้องไปดิ
เอาไปขึ้นรถไปด้วยดิ
ใครก็ได้อุ้มหน่อย
เอาไปขึ้นรถไปด้วยเลย
เออมันขึ้นรถเลยก็ได้
ไม่ชอบปิดแล้ว
ได้อยู่
กำลังคิวไล่ได้เลย
ได้แคบขึ้นมาหน่อยได้แคบขึ้นมาหน่อย ได้มันอยู่
ตั้งแต่วันที่เจ้าจากลา หูบ่ว่าเจ็บหัวใจ คนเคยหักมาเฮ็ดกันได้ ที่ใส่ใจกันคักแน่ บอกกับอายว่าสิบ่มีไผ แต่สุดท้ายเจ้าก็ลืมสัญญา ทิ่มไม้ไว้นอนชมน้ำตาเจ้าลืม สัญญาสองเฮา ละเมียนมาเด้อนางก่อนเจ้าสิไปอายขอได้บ่ให้อายหอมแก้มเจ้าได้บ่น้องถือว่าอายขอก่อนเฮาเลิกกัน ให้อายกอดแน่เด้อล่ะจูบลาได้บ่ก่อนไป ขอเว้านำเจ้าเป็นเทื่อสุดท้ายโชคดี ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อล่ะ ตั้งแต่วันที่เจ้าจากลา หูบ่วายเจ็บหัวใจ คนเคยหักมาเฮ็ดกันได้ ที่ใส่ใจกันคักแน่ บอกกับอายว่าสิบ่มีไผ แต่สุดท้ายเจ้าก็ลืมสัญญา ทิ่มอายไว้นอนจมน้ำตาเจ้าลืมสัญญา สองเฮา ละเมียนมาเด้อนางก่อนเจ้าสิไป อายขอได้บ่ให้อายหอมแก้มเจ้าได้บ่น้องที่ว่าอายขอก่อนเฮาเลิกกัน ให้อายกอดแน่เด้อล่ะจูบลาได้บ่ก่อนไป ขอเว้านำเจ้าเป็นเทื่อสุดท้าย เด้อล่ะ เด้อล่ะ ให้อยู่แดงมี ให้อยู่ดี มีแฮงให้เจ้า กัน สุขเสมอมันคือเก่า
สวัสดีครับผม RJB Channel ครับผมมาแล้วครับผม
สวัสดีครับ มื้อนี้ไทยมีเพลงครับ เปลี่ยนสองสุดสามสุดละน้องโปโปมานี่หน่อยไลฟ์สดอยู่เร็วๆๆๆ อุ้มมาด้วยก็ได้อุ้มมาด้วยมาด้วย
ไม่นั่นนะพี่บอยจะบอก
นี่น้องนางเอกใหม่น้องโปโป สวัสดีครับ
นั่ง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 
เอาไปฟังบททีนี้เดี๋ยวพี่ไลฟ์สดก่อนไปฟังบท อ่ะพี่แอนสวัสดีครับไลฟ์สดอยู่สวัสดีครับหน่อย เอาเดี๋ยวก็ต้อง
อยากให้มีฉาก
โอ้มันคือที่โควิดดอกพระเอกเลยตัวเลยนะพระเอกนะ
เอางั้นเลยไหมล่ะ
โอ้โหโคตรไวหากล้อง
มึงจะย่ำน้องบนุงเด้อจ้า
เออนี่ล่ะมึงจะย่ำน้องนุ่งให้น้องบ่นุ่ง เอาไม่เอาไม่เอามาไกลไปเอา
เอาไม่ได้บอก
อ่ะ อันนี้พี่ซื้อหยัง
ดูเบื้องหลังครับผมถ่ายเบื้องหลังนะครับ
ครับนี่ได้น้องไหม
ถ่ายเบื้องหลังจริงๆครับ เนี่ยเบื้องหลังคนถ่าย
อันนี้ออปโป้
อันนี้โอโก้
อันนี้น้องโปโป
ไม่เอาขาขึ้นเอาขาขึ้น
ที่เป็นสุด
บ้าน ต้องซ่อนเนี่ยเราผู้หญิงก็หันมามองแล้วก็นั่งไป มาโผล่หลังมาล้มลง
นี่ครับ กองถ่ายครับผมย้ายฉากครับ ย้ายฉากไป location เอาลูกอาลังมาไหนครับเนี่ย ลูกสาวอาลัง
เออหลัง
เปลี่ยน location ครับ
ชุดนี้น่ารักเลยอันนี้สวยเลย
สวยเลยเนี่ย
อุ้ยลายแม่งโคตรเท่เลยอะ เดี๋ยวผมแก้ลายให้ก่อนเดี๋ยวผมซื้อก่อน ลายสวยเลย
ดูด้วย ถือกระเป๋ามาพอ action ปุ๊บผมคืนมาปุ๊บผมก็เดินคว้าออกมาปุ๊บ หลังก็จะเดินตรงนี้ถึงตรงนี้เลย เอาลงมาข้างล่างก่อน
จับพี่โก้เป็นหมูทดลองเลยเดี๋ยวแก้ลายให้
ก็จะฉุดแขนมาก็
อ๋อสักก็เหรอ พี่ขวัญสักไหมเหรอมีเครื่องเหรอ
ซื้อเครื่องมาใหม่
เออสัก
เครื่องมีอยู่
เขาอยากสักอยู่
ไปซื้อใหม่ก่อน มีเครื่องอยู่แต่หม้อแปลงมันนี่ เครื่องเก่าเขาไปจำนำให้มาไถ่แล้ว
ผมหันมามองทำหน้าเหมือนแบบรังเกียจบ้านอะไรเงี้ยรังเกียจสภาพจน แล้วก็ไป โต๊ะก็จะชี้หน้า
ตอนที่เดินออกไปจับมือกับพี่โก้ไป
ลุกขึ้นมา ลงไปเครียดลงไป นั่น ตอนเอากระเป๋ามา ลุกขึ้นมา โต๊ะเข้ามาขวางจับหน้าอก ไป หัว
ค่อยลงพวกเรามีวิธีลงนะ
เอาดึงไปนี่หนูหันกลับมามอง
ค่อยๆลง
หันมามองบ้านทำหน้าแบบ ไปโอเค ไป
ตอนลงค่อยๆลงนะมึงถีบแล้วระวังนะ
ทำเด็ก กล้อง ปิด เดี๋ยวได้แป๊บนึง แสง and action ลุกมาลุกขึ้นมาลุกเข้าไป ขวางต่อย ชี้หน้า แล้วเดินออกมา จำด้วยนะเล่นยังไงจำไม่ด้วย ล้มนั่งลง ไป คัดมาเล่นเหมือนเดิมนี่มุมกล้อง
อ้วนมานี่อ้วน
พี่โก้แบบเดิมเด้อเท่ๆอย่างนี้นะ อย่างนี้เท่ๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมได้
ได้ปะ
ใจเย็น
พอลงมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวหลังเดี๋ยวอ่านลงลูกลงลงลงครับ
พี่อ่านมา
หมดชนแล้วเขาจะเดินมาทางนี้เนาะ
นี่เจ้าเลยนะไปยื่นยัง
หลีกู
หวีจังเลยผม
ไม่ใช่เพื่อนมาที
ขึ้นมาข้างบนเลย แล้วมันหมายถึงไหม กล้อง ปิด and action มาแล้ว รีบหน่อยส่งรีบส่งรีบ พัก ลุกโต๊ะเข้ามา นี่เดินออกไปหลังตามไป พัก
ได้เลย
อ่ะนี่หลังลุก
อย่างนั้นเลยโค้ชเท่เลยงั้นรอเลย
หลังนอนอยู่ นอน อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เดินออกมาแล้วหลังเดินมาปุ๊บ
อันนี้ต่อยไปแล้ว
ต่อยแล้วต่อยแล้วคราวนี้เดินออกมาแล้วชี้เดินออกมา เดินเข้าไปเข้าไปเข้าไปนิดนึง โอเคประมาณนี้ เดินนำหน้ามาก่อนนะกล้อง action หลังลุกขึ้นมาตามเขา โค้งออกมาลุกขึ้นมาตามเข้ามา ครับ ทีนี้หนู หันมามองบ้านเอาลงไป ก็หันหน้าไปก่อน
ผมหันหลังเนี่ย
ทีนี้หนูหันมามองบ้านแล้วก็ทำหน้าแบบที่บอกเมื่อกี้นะ หันหน้าไปดูก่อน กล้อง action หันมามองทำหน้าเหมือนฝ่ายมองซ้ายขวาไป cut
แรกๆเกิน
ลังมาตรงนี้ ลบตรงนี้ เอา inner ออกมาเต็มเลยนะกล้อง action มองตามเขามองตามเขา แล้วหงายท้องลงไป ท้องว่า หันหลบ หมาอีกอ่ะ cut
ไม่ได้
โอเค
เต็มก่อนไม่ได้
อ้วนมึงก็อยากเข้าฉากตลอดเลยนะอ้วน
งานเลยอ้วน
เพราะตอนนั้นเขาอยู่ด้วยกันไงหมาด้วยไง
ถูก
อ้วนเรียนดีมากเดี๋ยวค่าตัวเอาไป 5,000
ลังมานี่
จะพูดเรื่องจริงเรื่องจริงมันพูดเล่นทำไมโอ้ นะไม่ได้ห่วงพระเอกเลย
โอเคถือว่า
มาแล้วเกือบพี่อะ
ต้องเอาแป้งมันโปะไหม
ตาน้อยมันจะกัดเนาะ
แต่ก็มองหน้าพี่นะ
โอเคกล้อง action